คือไม่ได้ใช้ชีวิตมีความสุขนี้มานาน เราเก็บกดเมื่อเด็ก คืออ้ำตอนเด็กอ้ำทำงานตั้งกี่โมงพี่เอ
ตั้งแต่ตีสี่ตีสาม
เช้าชนเช้าอ่ะแล้วมันเลยฝังใจอ้ำเลยว่าอ้ำเหนื่อยมากจริงๆนะจีก็อยากเล่นเพราะเรื่องนี้สนุกมากตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะย้าย location มาที่บ้านอ้ำ
โอ้
ที่แถวหน้าบ้านอ้ำ
คือพี่เอไปหา
อ้ำก็ยังไม่เล่นอีกเขาก็บอกจะย้ายในหมู่บ้านอ้ำเลย
ใช่คือพี่ไปหาพื้นที่เปล่า
อ้ำก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะมาแถวนี้
เออ ค่ะ
สุดท้ายแล้วพอจริงๆก็ไม่ได้ก็หลอกเราไปวันๆว่าสร้างฝันนะว่าอันนี้จะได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 ้
สุด พี่เอ
ปีนี้นี่คือจะทำงานด้วยกันนอกจากผลิตภัณฑ์แล้วมีอะไรอีกคะพี่เอคะ
โอ้เออต้องถามดาราในสังกัดค่ะหรือว่าผู้จัดการนะคะถาม
ผู้จัดการอ้ำค่ะผู้จัดการอ้ำค่ะ
วันนั้น วันนั้น
คือ
พี่อ้ำเอ้ยพี่เอพูดถึงพี่อ้ำเยอะเหมือนกัน
ค่ะลูกพูดได้เลยค่ะไม่ต้องเกรงใจ
พูดว่าอะไรเหรอ
ก็พูดถึงเรื่องละครนั่นเลยค่ะเขาก็ถามกันนี่เดี๋ยวค่ะน้องอ้ำขายเดี๋ยวค่ะว่าน้องอ้ำจะใจอ่อนหรือยังอุ๊ยสะกิด
โอ๊ย ไม่ได้สะกิดเลย
ใช้ได้สกิค่ะพี่เอ
โอ๊ยใช้เตะเลยเหรอไม่ได้สะกิดแต่ใช้เข่าเตะเลยค่ะ
ค่ะ
ใจอ่อนไหมคะพี่อ้ำค่ะ
คือต้อง จริงๆก็อยากเล่นเพราะเรื่องนี้สนุกมากอ้ำยอมรับว่าสนุกมากบทยากมากไหมยากมากๆแล้วก็เขาบอกว่าเหนื่อยมากด้วยเรื่องนี้มากกว่าเรื่องที่อ้ำพี่เอเป็นคนพูดเองว่ามากกว่าเรื่องอะไรนะแม่นาคที่อ้ำเล่น
ใช่ แม่นาคนี่น้องอ้ำเคยเล่น
คูณ 3
คือตอนแรกต้องบอกก่อนพี่เอให้ทุกคนเงียบหมดเลยว่าไม่ต้องบอกน้องอ้ำนะคะว่ามันยากมากแล้วมีอยู่วันหนึ่งน้องอ้ำไปเจอผู้กำกับผู้กำกับบอกว่าพี่ไม่อยากโกหกอ้ำเรื่องนี้มันเหนื่อยมากไอ้เดียวพี่ก็บอกตายแล้วผู้กำกับทำไมแย่งบอกก่อนเราไอ้เนี่ย
เพราะเรื่องนี้เหนื่อยมาก เหนื่อย แต่พี่เอก็บอกว่าเหนื่อยกว่าแม่นาคที่อ้ำเล่นคูณ3ซึ่งแม่นาคที่อ้ำเล่นนะอ้ำถึงอ้ำเข็ดทุกวันเนี่ยเพราะว่าเหนื่อยมากทำงานถึงเช้าอ้ำเลยบอกว่า เรื่องนั้นว่าเข็ดแล้วอะ
แต่พี่เอจะช่วยให้น้องอ้ำไม่เหนื่อยเองค่ะถึงจะบทจะเหนื่อยแต่เดี๋ยวพี่เอจะคอยนวดคอยอัดฉีดให้น้องอ้ำยิ้มได้ทุกวันนี่
เรื่องนี้คูณ
พี่เอยอมสร้างถ้ำติดแอร์ให้พี่อ้ำเลยนะคะ
เดี๋ยวค่ะ อันนี้อย่าเพิ่งพูดลูก
เอาเหรอ
เดี๋ยวทำไม่ได้เดี๋ยวโดน
ตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะย้าย location มาที่บ้านอ้ำ
โอ้
ที่แถวหน้าบ้านอ้ำ
คือพี่เอไปหา
อ้ำก็ยังไม่เล่นอีกเขาก็บอกจะย้ายในหมู่บ้านอ้ำเลย
ใช่คือพี่ไปหาพื้นที่เปล่า
อ้ำก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะมาแถวนี้
เออ ค่ะ
สุดท้ายแล้วพอจริงๆก็ไม่ได้ก็หลอกเราไปวันๆว่าสร้างฝันนะว่าอันนี้จะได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 ้
สุด พี่เอก็ทำให้ฝ่าย location อะค่ะไปหาพื้นที่เปล่าตรงหมู่บ้านน้องอ้ำอะค่ะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะสร้างเป็นเรือนไทยให้ตรงนี้ไอ้เดี๋ยวน้องอ้ำบอ
พูดไปไม่ได้
กว่ายังไงก็ไม่ได้ยังไงก็ต้องไปตามความจริงอย่างเนี้ย
ก็ไปไกลอยู่ดีอะค่ะ
ใช่ไม่ไกลมากค่ะน้องอ้ำขาแบบพอเพียงไอ้เดี๋ยวค่ะถึงไปไกลน้ำมันพี่ก็ถึงทุกที่ไอ้เดี๋ยวค่ะ ถ้าไม่มีน้ำมันเดี๋ยวพี่ปั่นจักรยานไปรับ
อันนี้ต้องมีทำ MOU อะไรกันก่อนไหมคะพี่อ้ำ
พี่ว่า MOU ไม่สำคัญเท่ากับเช็คค่ะ
โอ้ ถึงหรือยังคะ
ยังค่ะ
โอ้
เนี่ยค่ะ
พี่อ้ำดูใจแข็งกับการแบบว่าตอบตกลงพี่เอมากเลยนะคะรอบนี้
ไม่คือตอนนี้เรามีความสุขที่อยู่บ้านจริง
อืม
ค่ะ
ๆเป็นงานที่จ้างไปยังไม่ไปเลยตอนนี้
ต้องทำยังไง
มันแบบ คือไม่ได้ใช้ชีวิตมีความสุขนี้มานานเราเก็บกดเมื่อเด็กคืออ้ำตอนเด็กอ้ำทำงานตั้งกี่โมงพี่เอ
ตั้งแต่ตีสี่ตีสาม
เช้าชนเช้าอ่ะแล้วมันเลยฝังใจอ้ำเลยว่าอ้ำเหนื่อยมากจริงๆนะแต่ตอนนี้มันหายเหนื่อยแล้วแต่เราแค่รู้สึกมีความสุขที่ได้อยู่กับครอบครัวอยู่กับน้องหมา
ใช่
มันเป็นความเคยชิน
อย่าเพิ่งติดใจนะเพราะว่าต้องใช้เงินทุกวัน
แต่เดี๋ยววันหนึ่ง ก็อยากออกแล้วก็ใช้เงินพี่เอพี่เอบอกจะไม่ทิ้งน้องไง
ไม่ทิ้งน้องพี่ก็ต้องให้น้องช่วยหาเงินด้วยจะได้เปย์น้องเยอะๆไงจะได้ช่วยกันหาเดี๋ยว
อ่ะผ่านเรื่องอื่นเลย
จะได้ข้อตกลงกันเมื่อไหร่คะพี่เอ
พี่เอว่าพี่อ้ำน่าจะโอเคระดับหนึ่งแล้วไอ้เนี้ยค่ะไอ้นี้พี่เอพูดแทนได้เลยไอ้เนี้ยแต่ก็รอจังหวะให้แกแบบว่านิดนึงไอ้เนี้ยค่ะนะคะนี่ตอบได้เลย
คือช่วงนี้เป็นช่วงของการเป่าหูก่อนหรือยังไงคะ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่พี่อ้ำมีความสุขกับการอยู่บ้านเดี๋ยวพี่เอจะทำให้แกร้อนเดี๋ยวพี่เอจะเอาไฟไปเผานะคะเอาสิ่งยั่วยุไปล่อแล้วเดี๋ยวยังไงพี่เอว่าเดี๋ยวก็ออกเลยค่ะช่วงออกแล้วก็ถ่ายละครเลย
คือโดนลนไฟก่อนเผาไฟสุมไฟให้แมงออก
เอา ใช่ให้แมงออกคือใช้วิธีทีเดียวกับตีต่อเลยค่ะเอาความร้อนเข้าแล้วเดี๋ยวต่อออกจากรังเดี๋ยวค่ะเพราะ
ทานโทษนะคะอันนี้พานักแสดงไปทำงานหรือว่าเราต้องการทำอะไร
นักแสดงเหมือนต่อเหมือนผึ้งเลยค่ะแรงแล้วก็ร้ายต่อยเจ็บแบบนั้นเลยเราก็เลยใช้เทคนิคเดียวกันนี่เนี่ยค่ะ
แต่นางเอกของเราต้องเป็นอั้มพัชราภาคนเดียวเท่านั้นใช่ไหมคะ
ถ้าไม่อ้ำก็เอแล้วนะคะ
จริงๆนางก็อยากเล่นเอง
คือในเรื่องถ้านางเอกไม่ท้องมีลูกอะเอเล่นเองแล้วแต่ในเรื่องมันต้องมีมดลูกไอ้เดี๋ยวค่ะก็เลยต้องเป็นพี่อ้ำไอ้เนี่ยพี่เอยังไม่มีอย่างเดียวคือมดลูก น่าเอ็นดูไหมคะ
ยอมเถอะ
จริงไหมคะถ้าซีนไหนพี่อ้ำแสดงไม่ไหวพี่เอสามารถประกบ แทนได้เลย
love scene พี่ stand-in หมดเลย
เอาตัวเองคนแรกเลยนะ
ใช่มันมีฉากด้วยเดี๋ยว
ค่ะ
อันนี้ถามพระเอกยังคะพี่เอ
ยังเลยค่ะใครไม่ยอมเล่นฉันก็ไม่เลือกไอ้เดี๋ยวค่ะ
เออแล้ว
เลิศ
เสน่ห์นางค่ะ next station แน่นอน
เธอพูดเองนะ
พี่เอพูดเองแต่เจ้าตัวเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่ง
ค่ะ